ไปพาไปดูกระแสความนิยมของคนไปไหว้พระกันหน่อยดีกว่า ก่อนหน้านี้วาเลนไทน์ไปไหนอะไหว้พระตรีมูรติใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าก็ขอความรักกันซะส่วนใหญ่
อ่าใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ สายบุญสายมูเนี่ยช่วงนี้ต้องยกให้ท้าวเวสสุวรรณกันเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภแล้วก็ที่ได้ยินชื่อเสียงกันมากเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
อ่าก่อนหน้านี้อืม
แต่ใครจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีหลายวัดที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ผู้คนก็แห่แหนกันไปกราบไหว้ขอพรอยู่เหมือนกันนะคะ ไปดูกันว่าจากแรงศรัทธาที่ส่งต่อเรื่องราวของความเชื่อขององค์ท้าวเวสสุวรรณแต่ละวัดเขาก็จะจับกระแสนี้แหละ เอาแรงศรัทธาจากผู้คนมาส่งต่อให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
จากตำนานเรื่องราวศรัทธาความคิดความเชื่อนะคะว่าหลังจากการมากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วจะส่งผลดีเรื่องของทั้งโชคลาภและการเงินส่งผลให้ที่วัดสุทธารามเขตคลองสานกรุงเทพแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งวัดที่ประชาชนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณกันอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการที่ประชาชนมีมาจำนวนมากนี้เองนะคะทำให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสมีแนวคิดค่ะว่าหากผู้ที่ขอพรแล้วสำเร็จให้นำทั้งข้าวสารและอาหารแห้งหรือว่าไข่ไก่นะคะนำมากราบไหว้หลังจากขอพรได้แล้วเพื่อจะนำสิ่งของเหล่านี้ไปทำประโยชน์ส่งต่อให้กับผู้ที่ยากไร้ต่อไปค่ะ
หญิงสองคนนี้มาจากจังหวัดสมุทรสาครนำข้าวสารหลายถุงมาพร้อมกับประทัดกลับมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธารามหลังสำเร็จผลได้ตามพรที่ขอในเรื่องโชคลาภ เธอเล่าว่ามาเป็นครั้งที่สามแล้วในรอบสองเดือนส่วนตัวเชื่อและศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ก่อนแล้ว
เราก็มาแก้ไปเมื่อเมื่อไม่นาน เสร็จแล้วกลับไปอ่ะเราเราก็ได้อย่างได้มาต่อเนื่องอีกใช่แต่เราก็ไม่ได้พูดขอนะว่า เราทำเราได้แล้วเราจะให้อะไรแต่ว่าใจเราอ่ะเราก็อยากให้ทานเพราะเราดูเห็นองค์หลวงพ่อเจ้าอาวาสอ่ะท่านบริจาคข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ย ให้กับคนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะช่างเรียนอะไร
เจ้าวาดวัดสุทธารามเล่าให้ฟังว่าที่วัดมีท้าวเวสสุวรรณสององค์คือองค์เล็กสร้างขึ้นเมื่อปีสามสิบจากนั้นก็มีประชาชนเข้ามาทำบุญที่วัดอย่างต่อเนื่องเงินส่วนหนึ่งได้นำมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่ด้อยโอกาสและนำเงินทำบุญส่วนที่เหลือมาใช้ในการจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูงกว่าแปดเมตรที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันที่มีกระแสการบูชาท้าวเวสสุวรรณก็ทำให้มีประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก
เราก็คิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะ ท่านดึงคนเข้ากับวัดและดึงวัดเข้ากับชุมชน เพราะว่าคนเชื่อถือท้าวเวสสุวรรณมากเท่าใดนะประชาชนก็เข้ามาวัดมากเท่านั้น เมื่อเข้ามาวัดแล้วเนี่ยคนก็ต้องการหาที่พึ่งทางใจ ยิ่งครั้งใดเนี่ยนะ เศรษฐกิจย่ำแย่คุณลองสังเกตดูเศรษฐกิจย่ำแย่เท่าไหร่นะ คนเข้าวัดมากเท่านั้น เพราะทุกคนต้องการหาที่พึ่ง ถ้าเกิดเกิดชาวบ้านเนี่ย กำลังหาที่พึ่งเรายิ่งไปปล่อยให้ชาวบ้านงมงายมากขึ้นเนี่ยนะยิ่งลำบากมากยากจนมากเข้าไป ฉะนั้นเราจึงต้องบอกให้คนมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยให้มีสติ
ที่พึ่งทางใจเข้าวัด นะครับพอคนเข้ามาเจอองค์ท้าวเวส เจอท้าวเวสสุวรรณเจอองค์ท้าวเวสสื่อโซเชียลมีเดียทำให้เป็นไฟลามทุ่งทันทีเลย แห่ด้วยสาเหตุผนึกเข้ากับเดินทางออกต่างจังหวัดไม่ได้
เป็นคนก็ทุกข์ด้วยช่วงนั้น
ใช่ครับคือรู้หลายๆอย่างนะครับคนเราก็หันพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้วัดบางชันที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพ ได้รับความนิยมขึ้นทันตาเห็นเลย
เจ้าหน้าที่วัดราชศรัทธาธรรมที่ดูแลลานท้าวเวสสุวรรณยอมรับว่า กระแสความนิยมการกราบไหว้ขอพรที่มาจากสื่อสังคมออนไลน์และการพูดถึงกันแบบปากต่อปากของผู้ที่มาขอพรแล้วสำเร็จ รวมถึงการมีวิกฤตโควิดทำให้ประชาชนหันมาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้วัดกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังการก่อสร้างรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี ห้าห้า
ขอไว้ว่าจะขายที่ดินนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการก็ก็จะเป็นสิ่งหลักๆในยุคนี้นะฮะอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับ
อย่างอย่างเห็นพี่เห็นมีดอกไม้เคยมาแก้เยอะสุดหรือเคยมีเจอแก้บนอะไรที่เราแปลกๆ
กุหลาบถ้าเกิดดอกไม้ที่เยอะสุดที่ตั้งแต่ผมอยู่มาก็คือเป็นแสนเป็นแสนดอกนะครับหรือว่าจะเป็นผลไม้ชุดใหญ่นะครับก็มาเป็นคันรถก็มี
ท้าวเวสสุวรรณที่คนไทยคุ้นเคยกันในรูปของยักษ์ยืนตรงถือไม้เท้ารูปกระบองตามคติความเชื่อในทางพุทธศาสนาท้าวเวสสุวรรณหรือในทางฮินดูเรียกว่าท้าวกุเวรซึ่งเป็นหนึ่งในสี่จตุโลกบาลสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาหรือสวรรค์ชั้นแรกที่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด นอกจากความเชื่อว่าช่วยป้องกันภัยปัดเป่าจากสิ่งชั่วร้ายที่มองเห็นและมองไม่เห็นแล้วหลายคนยังเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณมีความเป็นมงคลในด้านการเป็นโชคลาภการมีทรัพย์ร่ำรวย โดยในไทยมีท้าวเวสสุวรรณให้เข้าไปกราบไหว้หลายที่ส่วนที่มีความเก่าแก่นั้นมีการระบุไว้เช่นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกหรือท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นต้น อย่างไรก็ตามมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญในการขอพรต่อท้าวเวสสุวรรณสำหรับผู้ที่ทำกรรมดีอย่างสม่ำเสมอแต่การขอพรไปแล้วจะได้ผลหรือไม่ก็แล้วแต่เรื่องราวของแต่ละคนด้วย ดังนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสติหากทำแต่ความดีก็จะเชื่อได้ว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิต รัตยาเรืองขจรสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน